สวัสดีครับ พบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับ วันพุธที่ 9 กันยายนนะฮะ 2563 วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าภาคบ่ายวันนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามาเรียกว่าตามกับทิศทางเดียวกับตลาดล่วงหน้านั่นในส่วนของดาวโจนส์ล่วงหน้านะครับยุโรปล่วงหน้าก็มีการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะแล้วหุ้นบ้านเราก็เลยว่า rebound ขึ้นมาก็ต้องดูดีว่านะจะ rebound ไปได้ไกลแค่ไหนหรือเด้งมาเด้งให้ขายหรือไม่นะครับตรงจุดนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ติดตามกันนะครับซึ่งถือว่า บนเรื่องของตัวแปรหรือความกังวลนะเกี่ยวกับข้อพิพาทนะระหว่างสหรัฐกับจีนก็ยังคง มีอย่างต่อเนื่องนะรวมถึงข่าวคราวของ แอสตราเซเนกานะฮะรู้สึกว่ามีการแถลงออกมาว่าจะหยุดทดสอบนะครับวัคซีนเป็นการชั่วคราวนะครับเพราะว่าพบมีผล ข้างเคียงที่รุนแรงหรือว่าทำให้ตลาดหุ้นในส่วนของดาวโจนส์เมื่อคืนนี้เอเชียเนี่ยโอ้โหถล่มทลายนะครับเดี๋ยวเราจะมา พูดคุยกันกับ คุณธนพงษ์มีทองนะครับรายการ Make Money FM 97 MHz นะซึ่งคงจะ ต่อสายเข้ามาพูดคุยกันนะเดี๋ยวเราดูว่าการรอสายกันซึ่งตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ถือว่าดัชนีอยู่ที่ 1,292.22 จุดนะครับเรียกว่าลดลงไม่ถึง 2 จุดนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า แม่ก็ถือเป็นการที่ rebound ต้องดูดีว่าท้ายๆตลาดจะมีแบบว่าแรงขายเนี่ยออกมาหรือไม่นะสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆนะครับเรื่องของเกมหุ้นรายตัวหลายๆตัวก็ถือว่ามี แรงเก็งกำไรนะมีสีสันที่ น่าจับตามองนะครับตรงจุดนั้นก็ถือว่าไม่ได้แบบว่าเงียบเหงาเสียทีเดียวนะแม้ว่าสภาพโดยรวมการซื้อขายวันนี้นะยังคงอยู่ที่ 36,180.12 ล้านบาทนะครับก็ถือว่า มีความคึกคักระดับหนึ่งนะครับก็ต้องมานั่งดูที่ว่าเกมของรายตัวนะที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยฮะเราเห็นว่าเหมือนจะเขียวนะดูที่ว่าจะเขียวได้ ตลอดรอดฝั่งหรือไม่นะครับก็ต้องมานั่งแบบว่าโฟกัสเป็นรายตัวจริงๆครับจุดนี้ในแง่ของเรื่อง ข่าวนะเรื่องของ การชุมนุมการอะไรก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับเห็นว่าวันที่19กันยายนจะมีการ นัดชุมนุมใหญ่ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นตัวแปรที่ จะกดดันตลาดหุ้นไทยอีกระลอกหนึ่งนะครับต้องมานั่งติดตามกันนะครับผมซึ่งวันนี้หรือว่าตอนนี้เองนะตลาดก็มีแรงเทขายออกมาบ้างแล้วครับผมสายเข้ามาแล้วครับผม ครับผม
ครับพร้อมเข้าสายไหมครับ
ครับผม
ครับรอสักครู่ครับ
ประเมินราคาประมาณเอาไว้ เท่านี้ก่อนนะสำหรับทางฝั่งของกันกุลนะครับ 15:41 น.ช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์ข่าวHOONINSIDE.com คุณประสิทธิ์อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับผม
บวกได้แป๊บเดียวกลับมาติดลบอีกแล้วตลาด
<laughs> นะ แม่เซ็ตน่าจะเป็นแบบว่าเอาออกการแบบว่าแค่เด้งอ่ะเอางี้ด้วยกันนะเซ็ตแค่เด้งนะต้องอยู่ใน
ใช่ใช่แค่เด้งแค่เด้ง
ไม่รู้ว่าเด้งแล้วลงแล้วจะดำดิ่งไปตรงจุดไหนหลังจากที่ช่วงเช้าต้องบอกเลยว่าโอ้โหดัชนีแบบว่า ลงมาแบบรูดนะลงแรงลงไปแตะนิวโรนั้น 1,276.38 จุดคุณธนพงศ์
ใช่ กังวลไงกังว
โอ้โห ดูแล้วเนี่ย
ลเศรษฐกิจโลก
หดตัวเนาะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่แล้วบ้านเราเนี่ยกกร.ก็ออกมายอมรับแล้วล่ะ กังวลเหมือนกัน คือถ้าเอกชนกังวลนี่นะแล้วก็พูดถึงเรื่องของปัญหาการจ้างงานน่ะ เอกชนรู้ดีที่สุดครับคุณประสิทธิ์ว่าเขาควรจะจ้างงานหรือไม่ควรจ้างงาน ถ้าเขาเป็นห่วงเรื่องการจ้างงานถ้าเอกชนเป็นห่วงเรื่องการจ้างงานเนี่ยนะคือเขาควรที่จะบอกว่าเขาน่าจะห่วงหรือไม่น่าห่วงแต่ถ้าเกิดว่าเขาห่วงเนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยคงจะไม่จ้างงานละฮะ
คือต้องยอมรับนะครับในส่วนของภาคเอกชนผมว่าทุกคนแบบว่า ต้องการที่จะลดคอสนะพูดง่ายๆนะครับลดคอสตอนนี้เราต้องมองข้ามไปถึงที่ว่าแหมจะมี
ใช่
ใช้กระดาษนะซีลงซีหลอกสองหน้าปิดน้ำปิดไฟตอนพักกลางวันมันไม่ได้ผลต้องแบบว่าต้องลดคนคุณธนพงศ์
ลดคนได้ผลที่สุดเลยเพราะคนเนี่ยเป็นปัญหา <laughs> ขององค์กร
มันเป็นคอร์สก้อนใหญ่เอางี้แล้วกันนะคอร์สแบบว่าก้อนใหญ่แล้วแบบลดปุ๊บนี่คือแบบว่าค่าใช้จ่าย
ใช่ครับใช่ครับ
มันหายวับไปจริงๆเอางี้แล้วกัน
ฮะ
นะครับแต่ก็ต้องดูนะครับว่าโอ้โหลดมากๆบางทีแบบว่าแหมมันก็ต้อง ลากกันไปแบกกันไปนะครับพูดไงทั้งคนที่อยู่ต่อทั้งบริษัทก็ต้องแบบว่าถูลู่ถูกังอ่ะพูดง่ายๆนะครับซึ่งปีนี้ผมว่าปีนี้หนักแล้วปีหน้าก็ยังผมยังไม่เห็นสัญญาณที่แบบว่ามันจะมาแบบว่าบวกๆนะคุณธนพงศ์นะเพราะอย่าง
ครับผม เข้าจริงเหรอยังไม่เห็นสัญญาณเหรอเฮ้ยรัฐบาลเขาออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะไม่เห็นสัญญาณเหรอ
นั่นภาครัฐไงครับ ภาครัฐ GDP จะหดตัวยังไงเขายังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมเอางี้แล้วกัน
นั่นน่ะสินี่คือวิธีคิดเลยนะท่านผู้ฟังฮะ ภาครัฐเนี่ยนะครับเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาไม่ได้มีแรงกดดันเหมือนภาคเอกชนนะครับคนทำงานเป็นลูกจ้างรัฐเนี่ยกับการทำงานเป็นลูกจ้างเอกชนเนี่ยแตกต่างกันนะคนทำงานเป็นลูกจ้างเอกชนเนี่ยโอ้นั่งหนาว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 ร้อนร้อนๆนะว่าตัวเองจะโดน early หรือเปล่าแต่เอกชนไม่ต้องครับสบายสบายฮะ
สบายๆนะครับผมนะถือว่าสบายๆต้องบอกเลยว่านะเรียกว่า
ครับ
สถานการณ์ผมพูดตรงๆนะในแง่ของหลายๆธุรกิจผมว่าก็นะเรียกว่าท่องไปเลยนะลดค่าใช้จ่ายนะเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพูดง่ายๆ
ครับ
นะพยายามทำให้คอสนี่มันแบบว่าเบาที่สุดบางที่สุด
ครับ
นะเพื่อที่ให้มันรอดนะซึ่งถามว่าดูแล้วในเรื่องของวัคซีนเองวันนี้ต้องบอกเลยว่าในแง่ของบริษัทแอสตรานะเซเนกานะเซเนกาก็มีการประกาศหยุดการทดสอบวัคซีนนะเป็นการชั่วคราวเพราะว่าพบผลเนี่ยข้างเคียงที่แบบว่ารุนแรงคุณธนพงศ์
ครับผม ก็อย่างที่บอกไงว่ามันไม่ง่ายไง ทางองค์การอนามัยโลกถึงได้บอกว่าน่าจะมีวัคซีนมาก็จะประมาณสักกลางปีหน้าถูกไหมฮะ
ครับผม
คือเฟส1เฟส2เนี่ยจะยังไงก็ได้แต่ว่าเฟส3เนี่ยมันต้องทดลองกับคนเนี่ยประมาณสัก30,000คนขึ้นไปไงคุณประสิทธิ์
ครับผม
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยตัดไปได้เลยฮะประเทศไทยเราไม่ได้มีผู้ติดเชื้อถึง30,000คน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราประเทศไทยเรานี่ตัดไปได้เลยในแง่ของการทดลองเฟส3เว้นเสียแต่ว่าเราจะเอาเฟส3เนี่ยไปทดลองกันที่อินเดียอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า นะผมว่าต้องไปโฟกัสอินเดียแล้วเอางี้นะกัน
ใช่ใช่ใช่
นะหรือว่าประเทศที่แบบว่าติดเชื้อกันแบบว่า มหาศาลน่ะพูดง่ายๆนะไม่ว่าจะเป็นของรัสเซียเองนะเป็นของ
ครับ
สหรัฐเองตรงจุดนี้ผมว่าก็แม่ผมว่าแต่ละประเทศเขาก็มีเจ้าพ่อเจ้าแม่เนาะพูดง่ายๆเนาะ เขาคงแบบว่าเตะสกัดแบบเฮ้ยอยู่เป็นใครวะอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ อืม
การที่แบบอยู่ดีแบบใจหอบหิ้วว่าผมขอทดลองเฟส3กับพลเมืองประชากรของประเทศคุณหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ก็ไม่ง่ายนะไม่ใช่ว่าประเทศไทยเข้าไปแล้วจะได้นะ
ไม่ง่าย ครับผม
มันต้องดูว่ารัฐบาลทางฝั่งของอินเดียเนี่ยเขายอมหรือเปล่าไม่ว่าประเทศไหนก็ตามเนี่ยอยู่ๆจะเอาวัคซีนจากบ้านเราเพื่อไปทดลองในบ้านเขาเนี่ยเฮ้ยมันไม่ง่ายนะเพราะว่าเขาก็ต้องรักประชากรของเขาเหมือนกันประชาชนของเขาเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผมนะเพราะมันก็ไม่รู้อ่ะพูดง่ายๆพอทดลองเนี่ยในผลข้างเคียงเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะพูดง่ายๆมันจะมีอันตรายต่อคนที่แบบว่า
ครับ
แหมยอมแบบว่ายอมทดลองอาจจะมีแบบมีค่า น้ำร้อนน้ำชานะพูดง่ายๆนะ เออเป็นถ้าเป็นหนูรองยาเอางี้แล้วกัน
โอ้ย ไป ใช่ ก็น่ากลัวนะในแง่ของวัคซีนเพราะว่าบางทีเนี่ยผลการทดลองเนี่ยก็คือสามารถฆ่าโควิด -19 ได้ก็จริงแต่ว่าต้องไปดูผลกระทบข้างเคียงด้วยเวลาเขาฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปทำลายเซลล์ข้างเคียงหรือเปล่าหรือว่าไปทำลายภูมิคุ้มกันบางชนิดบางตัวหรือไม่ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าเขาถึงต้องมีการทดลองกันทั้ง3เฟสเนี่ยฮะ
ครับผม นะเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับวัคซีนต้านโควิด
ครับ
-19 ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามสถานการณ์กันแบบว่า อย่างใกล้ชิดอ่ะพูดง่ายๆก็จะมีข่าวเดือนนี้น่าจะมีข่าวแบบว่าแทบทุกวันนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะสำหรับเรื่องของการทดลองอยู่ในพอเขาประกาศแล้วโอ้หลายๆค่ายเดี๋ยวแบบว่าเดือนกันยาเนี่ยนะเรียกว่าจะถึงเดือนตุลาแล้วกันนะคงจะมีแบบว่ารายงานผลการทดลองนะเกี่ยวกับ
ครับผม
นะกับคนนะพูดง่ายๆกับมนุษย์ออกมาว่าเอ๊ะว่าผลเนี่ยเป็นอย่างไร นะก็จะทำให้แบบว่าตลาดนะพร้อมที่จะ
ครับ
รับข่าวพร้อมที่จะ ปรับตัวลดลงนะถ้าเกิดว่ามีไม่ผลการทดลองเนี่ยไม่มีความคืบหน้าจริงๆนะคุณธนพงศ์ นะ
ครับผม
นอกจากเรื่องของวัคซีนแล้วต้องบอกในเรื่องของสงครามเทคโนโลยีนะระหว่างสหรัฐกับจีนนี่ก็ยังคง เปิดฉากอะพูดง่ายๆโดยสหรัฐเปิดเกมรุกมากกว่าจีนตรงจุดนี้
ครับ ครับผม
พยายามที่จะสกัดกั้นบริษัทของจีนนะพูดง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนี่แบบว่าแหมหา ต้องหาข้อกล่าวหาพูดง่ายๆ
หาเห
หาเหตุ
ตุทะเลาะหาเรื่องทะเลาะให้ได้
ครับผม นะยิ่งพอพูดง่ายๆว่าใกล้พฤศจิกาการเลือกตั้งของฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยก็คงแบบว่ามีความ
ครับ
เข้มข้นมากขึ้นนะคุณทรัมป์ก็คงจะแบบว่าฟาดงวงฟาดงากันแบบว่า สุดฤทธิ์สุดเดชตรงจุดเนี้ย
ก็คะแนนยังตามหลังอยู่อ่ะก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา
ครับผมเรียกว่ายังมีเวลาเอางี้แล้วกันนะยังมีเวลานี่เพียงแค่ต้นกันยาอยู่แล้วนะกันยาตุลา
ครับ ครับ อืม
เอาเมื่อ2 เดือนเต็มๆเอางี้แล้วกันนะต้องดูด้วยว่าทรัมป์เองจะ
ใช่ครับ 2เดือน
ตีตื้นได้ไหมจะนำแบบว่า แหมนะต้องคือพวกนี้ตรงการรายงานของสื่อที่เราเห็นกันนะตอนที่
ครับ
ทรัมป์เองกำลังเลือกตั้งจำได้ไหมกับแข่งกับทันกับคุณฮิลลารีใช่ไหมฮะคลินตัน
ครับผม
มันก็แบบโอ้โหมันก็ทำนี่แพ้แล้ว
ใช่ทำนี่แพ้แล้วนะเพราะว่าฮิลลารีคลินตันในช่วงนั้นเนี่ยคะแนนนำนะ
ครับผม
แต่ก็มาพลิกชนะในช่วงโค้งสุดท้ายได้
ครับผมเรียกว่าสื่อกระแสหลักในฝั่งของอเมริกาเองไม่ได้บานก็หน้าแหกไปหมดเลยพูดง่ายๆบอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะไรยังไงในจุดนี้
ครับผม อือ
นะฮะก็ดูที่ว่ารอบนี้น่าจะมีปรากฏการณ์ที่แบบว่าเหนือความคาดหมายหรือไม่
ครับ ก็รอบที่แล้วเนี่ยเขาใช้ American First ใช่ไหม
ครับผม
รอบนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า Made in America
เออครับผม
ให้บริษัทของอเมริกาเนี่ยที่ออกไปประเทศต่างๆเนี่ยให้กลับมาในอเมริกาซะ นะครับแล้วก็ลดภาษีลดอะไรให้นะครับแล้วก็มาจ้างงานในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ส่งไปในต่างประเทศใช้คำว่า Made in America โอ้โหนาทีนี้นี่ขายของกันเต็มที่เลยนะฮะก็ต้องดูครับว่าคือด้วยกระบวนการการย้ายฐานการผลิตคุณประสิทธิ์มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทรัมป์บอกไง
ครับผม นะเป็นเรื่องราวที่แบบโอ้ต้องใช้เวลาเอางี้แล้วกันนะเพราะว่าเวลา
ใช่ต้องใช้เวลา
คนลงทุนหรือผู้ประกอบการแบบไปปักธงที่ประเทศนั้นประเทศนี้แล้วเนี่ยเขาไม่แบบไป แหมอยู่ดีแบบผมจะย้ายละไม่ได้มันต้องเตรียมแผนแบบว่าโอ้โหเป็นปี2
ครับ
ปีนะกว่าที่แบบว่าจะขยับ
อือฮึ
กว่าจะหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่า ต้องปรับเยอะอะพูดง่ายๆนะ
ใช่ใช่อย่าง iPhone เนี่ยหรือว่า Apple เนี่ยจะย้ายฐานการผลิตจากจีนเข้าไปอเมริกาเนี่ย โอ้โห แล้วยังจะต้องใช้ supply chain เซมิคอนดักเตอร์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยที่ยังอยู่ในจีนในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในประเทศต่างๆเนี่ยนะ นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะ
คือก็ต้องดูนะว่า
เป็นเรื่องยากอยู่ครับ
ครับผมก็ต้องดูในแง่ของส่วนของ supply chain ในส่วนของฝั่งจีนเนี่ยผมว่าเขาคงมีการปรับตัวมีการย้าย
ครับ
ฐานกำลังการผลิตหรือหน่วยในการผลิตเนี่ยไปสู่เวียดนามนะพูดง่ายๆก็พยายามที่จะ
ครับ อืม
คือ พูดง่ายๆไม่ใช้ตัว แหล่งผลิตที่จีนนะพูดง่ายๆเพื่อเป็นการ
ใช่
หลบหลีกหรือหลบเลี่ยงตรงจุดนี้เรื่องของอเมริกาเองในจุดนี้นะฮะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคุณประสิทธิ์ถ้าเป็นฐานผลิต supply chain ในจีนเนี่ยถ้าจะย้ายนะคงไม่ย้ายไปเวียดนามฮะ น่าจะย้ายมาไทยมากกว่า
ครับผม
เพราะประเทศไทยระบบโครงสร้างพื้นฐานในการรองรับอิเล็กทรอนิกส์ดีกว่าจีนฮะคุณประสิทธิ์ฮะ
ครับผม
ได้ดีกว่าเวียดนามดีกว่าเวียดนามน่าจะย้ายมาไทยฮะต้องดูฮะตรงนี้นี่ถือว่าดูว่าส้มหล่นเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างกับประเทศไทยในกรณีของถ้าเกิดบังเอิญนะอันนี้ต้องเรียนท่านผู้ฟังนะบังเอิญถ้าเกิดบังเอิญทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแน่ครับเพราะว่าเขาหาเสียงมาแบบนี้
ครับผม แหมพอเราพูดถึงเรื่อง Made in America นะเราก็ต้องแหมนึกถึงหุ้นอยู่ตัวหนึ่งนะแม้ว่าพูดง่ายๆเป็นหุ้นที่แบบว่าเล็กๆแล้วกันนะเกี่ยวกับพวก
ครับ ครับ
มอเตอร์พวก
ครับ
ปั๊มน้ำพวกสระน้ำพวกสปาพูดง่ายๆนะเราเห็นว่าวันนี้เองนะสีสันของ Primo Pioneer Motor เนี่ยโอ้โหวันนี้แบบว่าตี ceiling เลยนะคุณธนพงศ์นะ
เมื่อเช้าเรายังคุยกันอยู่เลยนะ <laughs> ไพโอเนียมอเตอร์
ครับผม นะก็ถือว่าพูดง่ายๆเขาก็มาด้วยว่าออเดอร์เรียกว่า ลูกค้าเองอะไรเองเนี่ยเขาก็ได้รับประโยชน์นะจากเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายของฝั่งของอเมริกานะพูดง่าย
ใช่ครับเต็มหมดแล้วออเดอร์ของ Pioneer Motor นาทีนี้ไม่มีให้ใครแล้วครับ อเมริกาสั่งไปหมดแล้วฮะทำไม่ทันด้วย
ๆครับผมเรียกว่าทางด้านของผู้บริหารเขาก็มีการวางแผนที่เพิ่มกำลังการผลิตนะพูดง่าย
ใช่ครับก็เขาบอกว่าง่ายๆครับสั่งเครื่องจักรมาเพิ่มติดตั้งเครื่องจักรเสร็จภายในไตรมาส 4เนี่ยเดือนพฤศจิกายนก็สามารถผลิตได้แล้วในปีหน้าเต็มๆเหมือนกันฮะ
ๆครับผมนะเรียกว่ามัน มาแบบว่าครบอะพูดง่ายๆนะครับเรียกว่าแต่ก็ต้องมานั่งดูนะครับเพราะว่าราคาหุ้นนี่ก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่าเล่นกันแบบว่าล่วงหน้า
ครับผม
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ investor หรือว่านักเก็งกำไรแล้วว่าจะเล่นตามแบบว่ารอพื้นฐานออกแล้วค่อยเล่นหรือว่าจะ เก็งกำไรกันล่วงหน้าตรงนี้ก็ต้องมานั่งติดตามกันนะสำหรับตัวของ ไพโมเองคุณธนพงศ์
ครับมีการคาดการณ์กันว่า
นะฮะก็ถือว่าเป็น
กำไรปีนี้นะ จะ new high นะครับคุณประสิทธิ์
ครับผม
new high นับตั้งแต่ตั้งบริษัทมา ขณะที่รายได้ครับลดลงครับ
ครับผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่นะเรียกว่า margin มันดีเอางี้แล้วกัน
ใช่ใช่ margin ดี
นะเรียกว่าทางอเมริกาเขามีการอะไรนะเมื่อก่อนนี้มอเตอร์มันต้องสายตรงนะกระแสไฟฟ้าสายตรงอย่างนี้ก็เปลี่ยนมา
มอเตอร์ AC มาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์
อย่างนี้
DC
เรียกว่าเป็นกระแสไฟฟ้าสลับอ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ก็ปรับเปลี่ยนตะนี่เป็นกฎหมายนะครับท่านผู้ฟังภายในปี 2564 ภายในกรกฎาคม 2564 ในอเมริกาจะไม่ใช้มอเตอร์ AC อีกแล้วก็จะใช้แต่มอเตอร์ DC เท่านั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หลายๆบริษัทในสหรัฐอเมริกาครับจำเป็นที่ต้องสั่งไปเพื่อปรับเปลี่ยนฮะ
ครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเหมือนกับทางด้านของ Pioneer Motor เหมือนกับเป็นแบบว่าได้คู่ค้าที่ดีนะเหมือนกับแบบว่าถืออะไรนะ
ใช่ครับใช่ครับ
Exclusive อ่ะสัญญาแบบ Exclusive อ่ะพูดง่ายๆนะครับเรียกว่าทางนั้นทำให้ออเดอร์เนี่ยแบบว่าโอ้โหแบบว่าสบายๆเอางี้แล้วกัน
ใช่ครับ ครับผม
นะครับถัดจากตัวของ พีโมเองนะครับวันนี้มีการประชุมผู้ถือหุ้น นะครับของอะไรนะมอรีเทิร์น
ครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ผ่านทุกวาระนะไม่ว่าจะเป็นการขาย PP เองหรือการออก
ทุกวาระนะ
warrant เองก็ถือว่าผ่านฉลุย
ครับ
นะเพียงแต่ว่าเกมหุ้นเองอาจจะหนืดๆนะเพราะวิ่งมาเยอะแล้วนะก็ต้องหนืดๆบ้างก็ถือว่าเป็นสภาวะนะก็ต้อง ปกติเอางี้นะไม่ลงก็ดีแล้วเอางี้สำหรับตัวของ
ครับผม
หุ้นมอหรือว่า MORE คุณธนพงศ์
ครับผม
นะครับเรียกว่าเส้นทางของ MORE หรือว่า More Return ก็เป็นที่แบบว่าต้องมองกันแบบว่า ยาวๆอ่ะพูดง่ายๆนะเพราะว่าเลดฟันมารอบนี้โอ้โห
ครับผม
ได้มาตั้งถ้าเกิดว่า3คนเขาจ่ายกันนะ คนละพันล้านหุ้นราคาหุ้นละ50สตางค์ก็
ครับ
1,500 ล้านนะคุณธนพงศ์
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นที่มานั่งจับตามองนะสำหรับหุ้นที่แบบว่ามีความฝันเป็นของตัวเอง
ครับ
นะฝันจะแบบจะปาหี่หรือไม่หรือจะเป็นของจริงหรือไม่ผมว่าต้องดูกันอะพูดง่ายๆ
แต่ประปาที่เสม็ดเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับผมนะถือ
ประปาที่เกาะเสม็ดนั้นเสร็จแล้วนะครับก็จ่ายน้ำเรียบร้อยแล้วนะจากนี้ไปคนชาวเสม็ดแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเสม็ดนั้นนะก็ได้ใช้น้ำประปาที่แบบสบายๆแล้วนะไม่ต้องมา รอน้ำรอท่าเหมือนสมัยก่อนฮะ
ครับผมเรียกว่าเขาเอาในนะแปลงน้ำเค็มเป็นน้ำจืดใช่ไหมพูดง่าย
ไม่ฮะเขาเชื่อมท่อจากระยองไปเลยฮะคุณประสิทธิ์ฮะเชื่อมท่อไป
ๆอ๋อยิงท่อเลยเหรอ
ใช่ครับไปที่เกาะเสม็ดเลยฮะ
อืม
นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นภาพคือเดิมทีเขาซื้อกันคิวอยู่ประมาณสัก400 500นะฮะ
ครับผม
ตอนนี้มอรีเทิร์นเนี่ยก็มาถึงในมือมอรีเทิร์นเนี่ยเขาขายอยู่ประมาณสักคิวละประมาณสัก100 บาทอะไรประมาณนั้น
อืมครับผมเรียกว่าเสม็ดนี่คือ
ต้นทุนต่ำไปเยอะ
เสม็ดนี่สำเร็จแล้วก็ต้องมาดูสู่ เกาะอื่นๆนะพูดง่ายๆ
ใช่ครับดูยืดๆนะมาดูเรื่องพืชสมุนไพรอะไรพวกนี้นะร้านการบูล
นะ
ต้องดูจะเป็นยังไงบ้าง
นะใครอยากเห็นว่าเอ๊ะว่าเขาขายดีไหมก็ต้องไปที่ร้านการบูนนะพูดง่ายๆนะครับว่าขายดีแค่ไหนนะรวมถึงตัวแร่อะไรของเขาอะนะ
ครับผม ใช่ครับอันนี้ตัวแรกนี่ก็จะไปทำเรื่องของน้ำสะอาดนะน้ำดื่มนะคุณประสิทธิ์
ครับผม
เป็นรายเดียวด้วยนะในประเทศไทยมั้ยใช่ไหม
ได้เป็นตัวแรกเป็นรายเดียวของประเทศไทยฮะรู้สึกเขาจะได้สัญญาแบบ
ครับ
exclusive กับเหมืองอะพูดง่าย
ใช่ครับเป็นสัญญา Exclusive ฮะ
ๆสัญญา exclusive ก็ถือว่าเป็น พูดง่ายๆก็เห็นลูกค้าก็คือการประปาละคุณธนพงศ์
ใช่
นะเดี๋ยวว่า นะการประปาแหละต้องดูว่า แม่ผมก็เชื่อว่านะเราคุยกันเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่แบบว่าจะเชื่อเนี่ยมีน้อยเอางี้แล้วกัน
โอ้ก็มันถามก็มีน้อยคุณประสิทธิ์เพราะอะไรไหม โปรเจกต์เนี้ยกว่าจะเสร็จแต่ใช้เวลาตั้ง 2-3 ปีเนี่ย
ครับผม
โอ้ปัญหาเยอะมากปัญหาเยอะมากใช้เวลา 2-3 ปีแต่พอสำเร็จได้ปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นขั้นที่2ละขั้นที่2ขั้นที่3ต่อไปละเดินหน้าต่อ
คือพูดง่ายว่าเครดิตมอนิเทอร์ยังไม่มี
ใช่ครับ
เครดิตในหมู่นักลงทุนยังไม่มีเอางี้แล้วกัน
อ่า
<laughs> ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าแบบว่าเหมือนกับแบบว่าแหมมัน ไม่เป็นตามที่เขาฝันเอาไว้อะนะแต่รอบนี้ต้องดูด้วยว่าเขาจะ
ใช่ครับ
ทำได้ไหมแต่ผมว่าโอ้กว่าที่แบบ investor เองจะเชื่อ
ครับ
นะแม้แต่กลตเองผมว่ากลตก็ยังแบบยังไม่อยากจะเชื่อเลยนี่ละกัน
<laughs>
กลตยังบีบเลยคุณต้องใส่เปิดเผยข้อมูลแบบว่าอย่างละเอียดยิบๆเลยนะเอางี้แล้วกันนะอีกอย่างนึงเป็นหลักฐานนะเอางี้แล้วกันนะเกิดคุณอมฤตแบบว่าโกหกนะโดนแน่ๆเอางี้แล้วกัน
อ่า ครับผม โอ้นี่มีหุ้นซื้อเข้ามาไม้เนี่ยแสนสองแสนเนี่ย
<laughs> ไม่ปิดแดงปิดเหลืองก็ดีหลายแล้ววันนี้สำหรับตัวมอนิเทิร์นเอางี้แล้วกันนะขอให้
เออ ใช่ใช่ถือว่าแข็งแรงนะประชุมผู้ถือหุ้นแล้วหุ้นยังแข็งแรงอย่างนี้แสดงว่า ผู้ถือหุ้นที่ไปร่วมประชุมเนี่ยเห็นด้วยนะกับแผนธุรกิจแล้วล่ะ
ครับผมนะเห็นวันนี้มีนักข่าวของHOONINSIDEก็ไปเหมือนกันคุณธนพงศ์
ครับผมครับ
นะเรียกว่าไปนั่งอยู่แถวหน้าเลยเอางี้แล้วกันคุณธนพงศ์
อืม
นะเรียกว่าก็ไปร่วมไป
ครับ
ฟังนะเพื่อไงก็ดูแล้วก็บรรยากาศถือว่าราบรื่นไปด้วยดีนะพอพูดถึงเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นคุณธนพงศ์โอ้โหเราเห็นได้ว่ามีหุ้นอยู่บริษัทหนึ่งอะแต่เขายังไม่ได้เข้าตลาดนะ
ครับผม ครับ วินเนอร์จีใช่ไหม
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ทางนู้นทางนี้โอ้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาใช้อำนาจ
เออ
สรุปเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเยอะนะในส่วนของวินดี้เองเรื่องของค่าใช้จ่ายเองอะไรเองเนี่ยมันบ้าบอคอแตกเหรอ
ใช่ครับ ครับ
จ่ายแบบว่าแหม่600-700 ล้านอะไรอย่างเงี้ยคุณธนพงศ์
ครับ
นะผมว่าผู้ถือหุ้นต้องไปทำความสะอาดบ้านตัวเองอ่ะพูดง่าย
ใช่ใช่ใช่
ๆนะกลตอย่าต้องเอาแบบละเอียดละเอียดนะ
อ่า
อย่าให้ผ่านง่ายๆถ้าเกิดยื่นมาต้องแบบว่า
จัดการหน่อย
เช็คทุกเม็ดน่ะงบเอ้ยค่าใช้จ่ายมันไปจ้างใคร จ้างบริษัทนั้นไม่มีความสัมพันธ์กับใครเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกใคร มันออกกันยังไงมันคุ้มไม่ต้องไปเช็คเอาละเอียดละเอียดตรงจุดนั้นคุณธนพงศ์
เออ ได้ครับคุณประเสริฐทิ้งท้ายเลยครับผม
ครับผมนะเรียกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นการเด้งเป็นการ rebound ตามตลาด future นะครับก็
ครับ
ในเมื่อเด้งแล้วก็เป็นโอกาสของนักลงทุนซึ่งในการตัดสินใจครับผม
ครับ ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณธนพงศ์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะคุณประสิทธิ์ก่อนช่วงนั้นครับหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ฟังช่วงหน้าพบกับอาจารย์
ครับผมและนั่นคือการพูดคุยกันกับคุณธนพงศ์มีทองนะครับรายการ Make Money FM 97 MHz นะครับผมเชื่อว่านักลงทุนคงจะได้รับข้อมูลได้รับข่าวสารนะที่เราคุยกันถึงหุ้นตัวของ Pimo หรือว่า Pioneer Motor รวมถึงหุ้นของ More Return เองซึ่งถือว่าวันนี้การประชุมผู้ถือหุ้นก็ถือว่าผ่านทุกวาระนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายหุ้น PP นะครับเรียกว่า 3,000 ล้านหุ้นราคา หุ้นละ50 สตางค์นะครับรวมถึงเรื่องของการเข้าไปลงทุนในของตัวแร่เองหรือว่าการระบุในจุดนั้นก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับวันนี้ผมเชื่อว่า คุณฟังแล้วโปรเจกต์ของมอริเทนอาจจะยังแบบว่าแม่มันของจริงหรือของปลอมหรือของเทียมหรือของเก๊ก็ต้องมานั่งดูกันแบบยาวๆนะครับแต่ที่แน่ๆในส่วนของกรตเองเขาก็มีการให้ทางบริษัทเองมีการอธิบายมีการชี้แจงนะผมเชื่อว่าคนที่แบบว่าสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปดูข่าวที่เขาเผยแพร่นะอธิบายเรื่องของโปรเจกต์แล้วก็มีการประมาณการในส่วนของรายได้นะครับกำไรขั้นต้นให้กับ ผู้สนใจด้วยตรงนี้ก็อย่าลืมไปศึกษาการลงทุนนะฮะเรียกว่าไปศึกษากิจการก่อนที่จะตัดสินใจนะครับผู้ชมนะนี่คือรายการ บุกโต๊ะข่าวบก.ในวันนี้ยังไงก็ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม